สวัสดีค่ะดิมนะคะ ช่อง Dreamy jung Channel ค่ะ ก็วันนี้นะคะเราจะมาจัดกระเป๋า Back to school กันค่ะ ซึ่งปีนี้ดิมขึ้นม หนึ่งแล้วนั่นเองนะคะ เย้ ก็โควิดนะคะทำให้เราต้องเรียนออนไลน์กันนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดเทอมนะคะ แต่ว่าก็จะมาจัดให้ดูกันก่อนนั่นเองนะคะ ปีนี้นะคะดิมก็จะย้ายโรงเรียนนั่นเอง เป็นโรงเรียนชนกัญญานุกูลนั่นเองนะคะ ก็ไม่เสียเวลาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดกระเป๋าดินสอกันนั่นเองค่ะ ซึ่งสีมันก็จะคล้ายๆเสื้อเลย อันนี้ก็จะเป็นกองปากกาที่ดีมจะเอามาเลือกกันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไฮไลท์ใส่ลงไปก่อนนั่นเอง ดีมจะบอกว่าดีมจะเป็นคนที่ชอบแบบว่าชอบตกแต่งชอบจดสรุป นี่ก็ดีมก็จะเอาไปทั้งหมดเลย เพราะว่า รักเครื่องเขียนนะคะ ชอบเครื่องเขียนมากจะมีเป็นปากกาอ่ะ แล้วก็จะมีเป็นปากกาของเคโยล่านั่นเอง ซึ่งอันนี้คือใช้ดีมาก มันจะเป็นหัวแบบนี้นะคะ เป็นหัวสามเหลี่ยมนั่นเอง เมื่อกี้จะบอกว่าปากกาตกและทำเลอะเสื้อ เดี๋ยวดีนะคะ ก็จะเอาไปทั้งหมดเลยนั่นเอง แล้วนะคะ เดี๋ยวดีมก็จะเป็นปากกาที่เอาไว้แบบว่าเออเขียนปกติไปนะคะ จะเป็นของควอนตัมนั่นเอง อันนี้คือสีสวยมาก แกะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย ต่อไปก็จะเป็นปากกาโมจินะคะ เป็นปากกาตัวเดียวที่จะเอาไว้จดสรุป แล้วก็จะมีเป็นลิควิดนะคะ ที่ใช้เปลืองที่สุดในโลกแล้ว เพราะว่าเวลากว่าจะ แอะ ก็เดี๋ยวดิมจะดินสอกดไปนะคะ แล้วก็จะมียางลบด้านบนนั่นเอง ก็เลยไม่ต้องพกยางลบไปนะคะ เพราะว่าขี้เกียจ <laughs> แอะก็จะเป็นอันนี้ อันนี้จะเป็นปากกาที่จะเอาไปคืนเพื่อนนะคะ เพราะว่าลืมเพื่อนมาตั้งนานแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้คืนสักที ก็ว่า เอ๊ะ เราคืนเพื่อนไปแล้วนี่ แล้วสักพักเปิด เปิดกระเป๋ามา อ้าว ทำไมอยู่กระเป๋าเรา เอ๊ะ แล้วก็จะมีเป็นกรรไกรนะ เคยซื้อแบบนี้มา ซึ่งจะเป็นกรรไกรที่แบบ เออ เราดึงออกมาแล้วมันก็สามารถตัดได้เลย แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีมากอันเนี้ย เพราะว่าเวลาตัดมันตัดไม่ค่อยออกนะคะ แต่ว่าอันนี้มันดีมาก เอาเป็นอันนี้ไปนะคะ อันนี้เพื่อนก็บอกว่าเออ อันนี้ใช้ดีนะคะ จะเป็นปากกาแดงที่เอาไว้แบบขีดเส้นบรรทัดอะไรต่างๆนานา ซึ่งไม้บรรทัดเดี๋ยวดิมก็ค่อยไปเอานะ เพราะว่ามันอยู่ด้านล่าง แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ใช้ไม้บรรทัดเท่าไหร่ จะใช้เป็นพวกแบบ สัน สันหนังสือ ซะส่วนใหญ่นะ ต่อไปนะคะ ดีมก็จะเอาเป็นเทปไปนั่นเองนะคะ ซึ่งเทปที่ดีมเอาไปก็จะไปนิดเดียวพอ ก็จะเอาไปแค่สี่อันนะคะ จะเป็นอันนี้ที่ใช้บ่อยๆ จึ๊บ แล้วก็เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะสำหรับกล่องดินสอ ก็คือเมื่อกี้ก็รู้สึกว่าใส่ไปเยอะนะ แต่ก็ยังไม่ได้ล้นขนาดนั้นนะคะ ต่อไปก็จะเป็นกระเป๋าตังค์นั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้ซื้อมาได้ไม่นาน แต่ว่าสีมันก็จะดูเป็นแบบเออเก่าๆกึกๆนิดนึง แต่ว่ามันไม่ได้เก่าสิแบบเออซื้อมามันก็เป็นสีนี้นะคะ เอ๊ะ อันนี้อะไร มันคือสติกเกอร์วัดอุณหภูมิค่ะ ซึ่งปกติตอนไปโรงเรียนอะครูเขาก็จะแบบเออมีวัดอุณหภูมิแล้วก็ติดให้ตลอด ซึ่งส่วนใหญ่ก็ตอนกลับบ้านแล้วก็จะไม่ได้แกะออก แล้วมันก็จะถูกซักไปในเครื่องซักผ้า เราก็เลยตัดปัญหานะคะ โดยการที่เอามาติดไว้ตรงนี้ ซึ่งจะบอกว่ามีเพื่อนคนหนึ่งเขาก็สะสมเหมือนกัน แต่ว่าไปเอาของเพื่อนมา ก็คือเพื่อนจะเอาเป็นแบบเออติดเรียงด้านหลังหมดแล้ว อืม อุ๊ย มีตังค์เหมือนกัน ยังไม่ได้เอาตังค์ออกเลยตั้งแต่ปิดเทอม เออเดี๋ยวก็จะใส่เข้าไปเหมือนเดิม ก็จะเป็นอันนี้เอายาอมสมุนไพร ซึ่งปกติดิมก็ไม่ได้เอาไปโรงเรียน ส่วนใหญ่จะเอาไปตอนที่แบบไปด้านนอกที่อื่นซะมากกว่านะคะ ต่อไปก็จะเป็นกล่องเก็บแว่นนั่นเองนะคะ จะเป็นอันนี้ รับรู้ได้ถึงความเขลอะของแว่นตา แล้วก็คือยังไม่ได้เช็ดแว่น ส่วนใหญ่ก็จะใส่อันนี้ตลอดนะคะ เวลาไปเรียน ปิด ต่อไปนะคะดีมก็จะสมุดไปด้วยนั่นเอง เป็นสมุดอันนี้ สมุดสองอันนี้นะคะ ซึ่งเล่มนี้จะเป็นเล่มที่เอาไว้จดตอนที่แบบเออพูดในค่ายอย่างเงี้ยก็จดได้เลยนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเราก็จะจดไม่ทันถ้าแบบเรามัวจดสวยอะไรเงี้ย นี่ก็คือเดี๋ยวประมาณสี่ห้าหน้าจะหมดแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวดิมก็จะเอาไปเปลี่ยนด้วยนะคะ จากนั้นก็จะเป็นสมุดเล่มนี้นะคะ สมุดจดที่ เออจดที่แบบว่าจดสวยขึ้นมาหน่อย น่าอ่านขึ้นมาหน่อยนะคะ เป็นเนื้อหาป หกซะส่วนใหญ่ บางอันก็จะอ่านไม่ค่อยออก ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่จดนะคะ ตอนป หก ยังจดไม่เสร็จเหรอ เอ๊ะ รู้สึกเหมือนว่าจดเสร็จหมดแล้วนะ มีอยู่อันนึงที่แบบเออดีม จดไปจดเสร็จแล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามันจดไม่สวยก็เลยฉีกทิ้ง
ฉีกทิ้ง
แล้วก็จดใหม่ ซึ่งเพื่อนก็บอกว่าฉีกทิ้งทำไมเอามาให้ก็ได้นะ ดีนะคะ ก็จะใส่กระเป๋าเลยค่ะ จะเป็นกระเป๋าสะพายข้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าดินสอ แกะ แล้วก็สมุด จากนั้นกระเป๋าตังค์เนี่ยเดี๋ยวดีมก็จะเอาใส่ไปด้านหลังนะคะ พร้อมกับกล่องแว่นนั่นเองนะคะ ซึ่งช่วงนี้โควิดอีกแล้ว เราก็ต้องเอาใส่แมสไปโรงเรียนด้วยนะคะ แล้วก็เอาเจลแอลกอฮอล์ไปนั่นเอง ซึ่งเจลแอลกอฮอล์ก็คืออยู่เต็มบ้านเลยค่ะ อะไรจะเยอะขนาดนั้น เราก็เลยว่าเออเดี๋ยววันที่ไปโรงเรียนเนี่ยเราค่อยหยิบไปก็ได้นะคะ เลยไม่ได้จัดให้ดูเนาะ ส่วนพวกหนังสือสมุดนะคะ ดิมไม่ได้จัดให้ดูนั่นเอง เพราะว่ายังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเปิดตอนไหนนะคะ เพราะว่าเขาเลื่อนไปอีก กระเป๋าเป้ดิมก็จะใส่พวกสมุดหนังสืออย่างเดียวนะคะ กระเป๋าก็คือจะเป็นอันใหม่เหมือนกัน แต่ว่าจะบอกว่าแอบแกะพลาสติกออกมาแล้วนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปจัดกระเป๋า Back to School ค่ะ เป็นปีที่ดีมขึ้นมหนึ่งแล้วนั่นเอง หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งข้างๆให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย